จะเรียกหวยหวยแหละเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องหวย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่สลากกินแบ่งรัฐบาลหวยที่ผิดกฎหมายหวยใต้ดินแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นชีวิตประจำเดือนของคนไทยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
คือกลุ่ม ลูกบ้านกลุ่มนี้เขาถูกเลขดัง
อืม
517ที่สุราษฎร์ธานีเลขเด็ด
อ๋อ อา
แล้วถูกกันทั้งหมู่บ้าน
ค่ะ
ถูกทั้งหมู่บ้านแล้วทำยังไงฮะเจ้ามือชิ่งหนีเลยมารวมตัวกันฮะชาวบ้านในตำบลท่าเคยอำเภอท่าฉางสุราษฎร์ธานี50คนมากดดันหน้าบ้านหลังหนึ่งในตอนค่ำนายอดุลทองอยู่ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนี้มาดูแลเหตุการณ์ฮะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านของคุณอภิรักษ์ชาวบ้านบอกว่าอภิรักษ์เป็นเจ้ามือหวยใต้ดินรับแทงเลขดัง517
อุ๊ยไม่อั้นเหรอคะ
ไม่อั้นที่อื่นเขาอั้นผมก็ไม่รู้ว่าที่อื่นอั้นกันหรือเปล่าแต่เขาว่ากันว่าอั้น
อืม <chuckles> ถ้าเลขดังปกติเขาจะชอบพูดกันว่าอั้นเลขอั้นอา
อั้นก็คือ
ไม่รับหรือว่าจ่ายน้อยลง
ไม่รับบ้างจ่ายไม่ครบบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะแต่คราวนี้ชิ่งหนีไม่จ่ายเลยเขาบอกว่าพอผลปรากฏออกมา517ถูกกันทั้งหมู่บ้านรวมๆกันน่าจะประมาณ6ล้านบาทพอสลากออกมาปั๊บต้องได้เงินอภิรักษ์หายไปติดต่อไม่ได้คนเดินโพยทั้งหมดเลยมารวมตัวหารอภิรักษ์20กว่าคนเขาบอกว่านิ่งเฉยไม่ได้เพราะชาวบ้านถูกหวยกันมากนะฮะการที่ออกมาเปิดเผยนี่เขาบอกว่ามันเรื่องผิดกฎหมายก็จริงและเขาก็รู้ว่าเขาทำผิดกฎหมายยอมรับผิดนะแต่ก็คงจะไม่เท่าที่ว่าเขาเนี่ยไปเดินโพยมาแล้วชาวบ้านถูกแล้วแต่ไม่มีเงินไปจ่ายนั่นเองครับ
ไปที่บ้านเผาใหญ่ที่เขาแอบอ้างว่าเขาส่งให้กับคนนั้นคือเป็นผู้ใช่นายกคนนั้นแต่ว่าเขาสามารถรับผิดชอบได้แต่ว่าตอนนี้เหมือน คือมีการคิดกันว่าเขาให้หนีไปหรือเปล่าหรือว่าเราแค่ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสมมติไปว่าเขาให้หนีไปก่อนหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาตั้งหลักแต่คือความเดือดร้อนเราไม่ได้แล้ว
ช่วยกันเจ๊จ่ายข้าวให้บอก คนนี้คนนี้ค่ายไปนี้ไม่ได้ตังค์ให้ลูกไอ้คนเคยพูดกันให้เขาเข้าใจด้วยเดี๋ยวไอ้ดินปกติมันทำลายร่างกายไหนมือเย้ยแล้วเขาอินดูเมตตาลงท่านให้มาช่วยพวกเราด้วย
แล้วขายส่งก็นานไหมเนี่ยมายัง
ก็ประมาณปีกว่า
เมื่อช่วงเช้านี้นะคะคนเดินโพยหวยก็คือคนที่รับช่วงต่อเป็นคนกลางเนี่ยที่ไปรับมาจากลูกค้ารายย่อยแล้วก็รวบรวมเนี่ยส่งให้กับเจ้ามือรายใหญ่นับ10คนค่ะไปปักหลักรอนะคะที่ใกล้บ้านเผาใหญ่เขาต้องการเรียกร้องค่ะให้เจ้ามือหวยเถื่อนเนี่ยจ่ายเงินให้กับคอหวยเพราะเขาเป็นตัวกลางตัวกลางแปลว่าต้องเป็นกันชนอีกระลอกหนึ่งก็จะเจอชาวบ้านที่มาแทงเนี่ยนะทั้งด่าทั้งว่าบีบคั้นว่าจ่ายเงินฉันมาเดี๋ยวนี้นะคือเขาบอกเนี่ยตอนนี้เหนื่อยมากเลยนะคะ ชาวบ้านที่ถูกหวยด่าเขาเขาบอกว่าไม่พอนะอาจจะถูกทำร้ายร่างกายก็ได้ยอมรับค่ะว่าการซื้อขายหวยเถื่อนมันผิดกฎหมายยอมที่จะถูกจับเพราะมันไม่หนักเท่ากับชาวบ้านกดดันให้พวกเขาเนี่ยนะจ่ายเงินแทนเจ้ามือใหญ่ซึ่งคนขายเนี่ยเขาบอกตอนนี้เดือดร้อนไม่คุ้มกับเปอร์เซ็นต์เขาได้ 25% หากไม่ยอมรับผิดชอบเขากับชาวบ้านที่ถูกหวยจะรวมตัวกันอยู่ตรงนี้แหละกดดันต่อไป
ก็มีภาระหนี้สินบอกแม่เลยต้องเลี้ยงดูมา ถึงเขาว่าหนุ่ยอันค่ายแล้วให้หนุ่ยหนีไปแล้วถึงหนุ่ยว่าหนุ่ยไม่รู้ที่นี่ไปไหนพอหนุ่ยเกิดแค้นโตมาแค้นพ่อแม่หนุ่ยต้องเลี้ยงดูถ้าเคยที่ฆ่าที่แกล้งก็คือหนุ่ยไม่ได้ทำพื้
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้คนที่เอาเล่มให้เราขายโพยไม่เราขายเขาบอกว่า พอไม่มีปัญหาหรอกเขาเนี้ยเพราะว่าเป็นของน้าบูล
บูญไหนไม่รู้นะไม่ต้องเอ่ย
ไม่ในบูญไหนก็ไม่รู้เขาบอกเป็นของน้าบูลนะขายเถิดไม่มีปัญหาหรอกก็ว่าอย่างนั้น
ค่ะนะคะมีข้อมูลมาด้วยนะคะว่าคนเดินโพยหวยเนี่ยก็คือตัวกลางเนี่ยถูกชาวบ้านที่ไปซื้อเนี่ยแล้วไม่ได้ตังค์ต่อยไปด้วย
โอ้โห นี่เรื่องใหญ่แล้วนะฮะยังไงก็รับผิดชอบกับการกระทำตัวเองด้วย